คุณไม่ใช่คนผิดนะคะเออคุณไม่ใช่คนผิดในความสัมพันธ์นี้ นะเพราะว่า คนคนนี้ไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์นะเออไม่พร้อมที่จะหยุดแล้วเขาก็อ้างเรื่องชีวิตส่วนตัวนั่นคือปัญหาของเขานั่นคือปัญหาส่วนตัวของเขา อ่ะเหมือนถ้าเกิดโค้ชอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนแล้วโค้ชอ้างว่าสมมติว่าโค้ชจะไป เดินทางไปทำงานต่างต่างประเทศสมมุตินะสมมุติสมมุติเฉยๆ ไม่ได้ไป <laughs> อยากไปแต่ไม่ได้ไป สมมติว่าคุณจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยทำงานต่างประเทศเนี่ยนะ แล้วไปตัดความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ของของของโค้ชนะเออว่าเฮ้ยฉันจะไปต่างประเทศแล้วเราก็คงจะเอ่อ คงจะไปต่อกันยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะเออเหมือนบ้านไม่มีเน็ตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็คือ มันแล้วแต่บางคนบางกรณีนะบางคนอาจจะคิดว่า บางคนอาจจะคิดว่าใน ในการที่เราสามเราเรา balance ความสัมพันธ์ทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็ balance ความสัมพันธ์ไปด้วยเนี่ยคนไหนที่ทำได้โค้ชเคยพูดหลายคลิปว่าบางคลิปว่ามันเจ๋งกว่าคนที่ โฟกัสอะไรได้อย่างเดียวในเวลาเดียวในเวลาเดียวนะแต่มันจะมีบาง moment แหละที่คุณกับเขาเวลามันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคุณไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องยึดติดคำพูดของโค้ชว่าเฮ้ยโค้ชบอกว่ามันจะต้อง balance ได้ทั้งสองอย่างแล้วคราวนี้คุณไปเจอคนที่เขา balance ไม่ได้แล้วคุณไปตัดเขาทิ้งเลยเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคือต้องดูด้วยว่าเขารักคุณไหมเขามีมีเขาเขามีเวลาให้เราไหมนะมันมีหลายคู่ในปัจจุบันที่ต่างคนทั้งผู้หญิงผู้ชายต้องทำงานนะแทบแทบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งตอนนี้ overtime เอ่อไม่ใช่ overtime พูดผิด on time นะคะทุกเวลาเลยทุกคนก็จะคิดแต่เรื่องทำมาหากินโดยโดยลดโดยลดการพูดคุยหรือลดความสัมพันธ์ลงไปคือทำให้ความสัมพันธ์มันตึงเครียดทำให้ความสัมพันธ์มันหมด passion ได้ไวเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าคนปัจจุบันเปลี่ยนคู่ได้ง่ายเพราะไม่มีอะไรยึดติดยึดเหนี่ยวจิตใจที่ที่ดีนะคะเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงอยู่แล้วแล้วคราวนี้พอเจอตัวเลือกเข้ามาก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่มั่นคง แล้วก็ส่งผลให้อนาคตกลายเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรักแล้วอนาคตที่ตามมาอีก step หนึ่งก็คือเป็นคนนอกใจคนรักอ่า เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะคะอันนี้สำคัญทุกคู่นะลองคุณลองไปเช็คคู่คุณดูนะว่าเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะโดยเฉพาะผู้ชายสมัยนี้จะมีตัวเลือกเยอะ นะคะ อ่าแล้วก็ พวกที่ไม่ให้จับโทรศัพท์ พวกที่มีโลกส่วนตัวสูง พวกนี้ ถ้าคุณไม่ได้รักเขาจริงๆ ไม่ได้อยู่กินกันแล้วไม่ได้แบบครองคู่เป็นสามีภรรยาเนี่ย จริงๆดูดูด้วยนะคะว่าคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากเกินไป อาจจะไม่เหมาะที่จะมีคู่ อาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นแฟนเรานะคะเอ่ออย่างโค้ชมีโลกส่วนตัวสูงก็จริงแต่โค้ชโสดอะเออโสดจะไม่โค้ชมีคนเข้ามาด้อแด้ด้อแด้แต่เป็นพวกหมาหยอกไก่ เป็นพวกไม่จริงจังในความสัมพันธ์ เป็นพวกแบบลองของอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะโค้ชก็จะตัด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 ไป เพราะว่าเขาไม่ได้จริงจังตั้งแต่แรกนะ ไม่ได้อยากคุยกับเราแบบ คือเหมือนพวกแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นพวกขาจร อ่ะ เรียกอย่างนี้ด้วยกัน ขาจร แต่โค้ชอะปัจจุบันไม่มีคนคุยนะคะ แชทเงียบ <laughs> เหมือนโทรศัพท์พัง <laughs> อันนี้พูดให้ฟังว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ยกตัวอย่างประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเคยมีคนแวะเวียนเข้ามาก็เหมือนพวกขาจร พวกมาลองของ แต่ว่าไม่ได้จริงจังในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่เต็ม ในเมื่อเขาไม่ใส่เต็ม คุณก็อย่าใส่เต็มในความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณจะเสียเปรียบนะ ถ้าเขามองคุณเป็นออดิชั่น คุณก็ต้องมองเขาเป็นออดิชั่นเช่นกัน สมัยนี้มันต้องยุติธรรม มันต้องแฟร์ๆนะคะ คุณอย่าไปโง่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณไปจมรักกับคนที่เขาก็ไม่ได้รักคุณคนเดียวนะคะ นอกจากคุณจะเจอคนที่ใช่จริงๆ คนที่ใช่ก็คือคนที่เขาทุ่มเททั้งเวลา เขาทุ่มเททั้ง <coughs> ความซื่อสัตย์นะ ทุ่มเททั้งมีคุณคนเดียว มันมันเช็คได้ค่ะ ของพวกนี้เช็คได้ ถามโค้ชเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปต่อไปอาจจะทำให้นะคะ ดูก่อน เพราะว่าโค้ชไม่มีเวลาคิดงานเลยช่วงนี้นะคะ เพราะว่ายุ่งอยู่กับในครอบครัวนี่แหละนะคะ service คนในครอบครัวนี่หมดไปแล้วหนึ่งวันนะคะ จนถึงสามทุ่มนู่นน่ะ ก่อนจะหลังสามทุ่มไปอ่ะถึงจะมีเวลาเป็นของตัวเอง บางวันน่ะถ้ามีกินกันในบ้านเนี่ยก็จะโอ้สี่ทุ่มห้าทุ่มนู่นนะคะ ได้อาบน้ำได้นอนนะแทบจะไม่มีเวลานั่งสมาธิเลยช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแถมอากาศก็ไม่ดีเลยนะคะ อากาศที่นี่ร้อนนะ ร้อนแล้วแบบว่า อืม <laughs> เออ จริงคือร้อนแต่บางบางวันก็อากาศแบบครึ้มอึมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้หน้าหนาว โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตของความรักไปได้นะคะ ก็คร่าวๆก็มีอยู่สามอย่างแหละ คุณก็ไปดู ไม่พร้อมมีความสัมพันธ์ ไม่ได้โฟกัสที่คุณ ความสัมพันธ์คลุมเครือ พวกนี้นะคะ พวกนี้มันก็ไม่สมควรที่เราจะไปต่อในความสัมพันธ์นะ เขาจะอ้างเหตุผลร้อยแปดพันเก้าพันประการ กับคุณยังไงก็ได้ให้คุณมองที่การ action นะคะการ action แต่ก็ไม่ใช่ว่าความ action การ action ของเขาเนี่ยมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะการ action อย่างเขาบอกว่าอย่างคุณอาจจะไปดิวอย่างโค้ชบอกว่าคุณอย่าไปดิวกับคนที่เขายุ่งมากเลย busy มากเลยอาจจะเป็นนักธุรกิจอาจจะเป็นคนข้าราชการอะไรที่งานเขาเต็มมากเลยถ้าไม่ใช่วันหยุดเนี่ยคือ เขาแทบไม่ได้หายใจอาจจะหายใจทางเหงือกอะไรเงี้ยนะก็ต้องดูด้วยว่าคู่ของคุณนะอยู่ในเลเวลไหนนะไม่ใช่ว่าเอาของโค้ชไปฟันธงเขาทุกข้ออย่างนี้มันก็อาจจะ ดูตามหลักความเป็นจริงนะคะดูการกระทำดูคำพูด ดู ลักษณะนิสัยของเขาว่าคนที่คุณดิวด้วยเขาเป็นคนกระล่อนเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้การใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไงไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นแบบไหนคุณต้องรู้ detail เขานะ ถ้าถ้าคุณถ้าคุณเป็นคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มายาวนานแล้วคุณต้องดูถึงพ่อแม่เขาด้วยนะ ว่าพ่อแม่เขาเป็นคนที่แบบว่า เออเขาห่วงลูกไหมเขา พ่อแม่เขาเป็นคน นิสัยยังไง นะคะก็ดูด้วยอาจจะเขาเป็นลูกเนี่ยเขาก็อาจจะติดมานิสัยคือเชื้อสายแบบไหนลูกเต้าก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันอย่างอย่างโค้ชเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแม่แม่โค้ชก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองมันมันไม่มันในบ้านมันไม่มีคนอ่อนแอสักคนเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเชื้อสายเนี่ยมันก็สำคัญนะคะในการที่เราจะดูคนเหมือนคำโบราณที่เขาบอกว่าดูนางให้ดูแม่ดูแท้ให้แน่ดูถึงยายแต่ยายตายแล้วนะคะดูไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> ถ้าดูผู้ชายก็ดูให้ถึงพ่อนะคะพ่อเขาเป็นคนแบบไหนขี้เหล้าหรือเปล่าสำมะเลเทเมาไหมเอาการเอางานหรือเปล่าเป็นคนขยันหรือเป็นคนขี้เกียจความคิดทัศนคติของพ่อแม่เขาเป็นแบบไหน อ่ะคนเราจะแต่งงานกันมันต้องดูลึกขนาดนั้นแต่ถ้าคุณดีลกับคนต่างชาตินะเราอาจจะไม่ต้องต่างชาติคนละวัฒนธรรมค่ะ พ่อแม่เขาจะตามใจลูกเขาจะไม่เหมือนคนไทย ถ้าลูกชอบอันไหนเขาจะเปิดกว้างเขาจะ open open the door นะคะเขาจะเหมือนแบบเปิดรับอะทุกคนไม่ว่าลูกเขาจะเอามาสักกี่คนอะ เลิกกับคนนี้ไปเขาก็จะปลอบใจเขาจะ healing ไม่ได้เหมือนคนไทยที่ด่าซ้ำกระทืบซ้ำหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะ พูดอยู่นั่นแหละ สามสี่ ปีก็พูดไม่หยุดนะคะพูดความผิดพลาดของลูกตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ คือนิสัยคนไทยเป็นแบบนั้นนะบางครอบครัวบางกรณีบางเคสบางท่านเท่านั้นนะก็ไม่ไม่ได้เหมาหมดแต่ก็จะมีบางครอบครัวที่โค้ชเคยเคยเจอมาว่า ลูกเขาชอบคนหนึ่งแต่เขาก็จับลูกเขาไปแต่งกับอีกคนหนึ่งอ่ะด้วยด้วยแบบฐานะทางสังคมจะด้วยแบบว่าเห็นผู้หญิงมีตังค์ นะก็เลยให้ให้ลูกชายเนี่ยไปแต่งกับคนมีตังค์เพราะว่าเผื่อว่าลูกจะสบายแต่โค้ชไปเจอ ข่าวทางอินเทอร์เน็ตที่เป็นเรื่องน่าสะเทือนใจเนาะเป็นของประเทศจีนนะคะเป็นข่าวของทางจีนพ่อแม่เนี่ยหวังดีให้ลูกชายแต่งงานกับผู้หญิงที่ดูดูภายนอกก็จะดูดีเขามีทรัพย์สินเนาะเออแต่งไปไม่กี่ปีเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> อันนี้เอามาฝากนะคะยกตัวอย่างให้ฟังเสร็จแล้วเนี่ยเขาไปค้นพบว่าเอ๊ะ แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยนะคะแต่งไปเนี่ยทะเลาะกันตลอดแล้วลูกชายเนี่ยเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเป็นคนไม่ค่อยพูด ลูกชายเนี่ยไม่อยากแต่งเขาแต่งตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะ ไม่อยากแต่งแต่ก็ทนขัดใจพ่อแม่ไม่ได้เลยจำเป็นต้องแต่งพอแต่งไปเนี่ยก็ทะเลาะกันตลอดผู้หญิงก็เอาแต่ดุด่าว่ากล่าว เจ้ากี้เจ้าการบงการแล้วก็ทุบตี ผู้ชายนะคะเออ วีนแตกอะไรพวกนี้วีนเหวี่ยงสุดท้ายแล้วนะคะผู้ชาย